สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันกับแม่บุญล่าแร่ครับ
บุญล่าแร่ สวัสดีค่ะแม่บุญละ
วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มสุจิราฟาร์มเป็นฟาร์มเกษตรครับ กับรายการฟาร์มสุขวันนี้ครับ วันนี้แม่บุญจะพาไปทำอะไรเอ่ย
จะพาไปดูฟาร์ม มีไปเบิ้งกบ ไปเบิ้งปลาจ้ะ ไปเบิ้งข้างในจ้ะ
ครับ ไปดูกันครับ ไปดูกันเลย นี้แม่บุญพื้นที่ทั้งหมดมีจักไร่ครับ ที่แม่บุญเห็นครับ
ที่เฮ็ดเกษตร ห้าสิบสองไร่จ้ะ
ห้าสิบสองไร่
จ้ะ
อ๋อมีแผนผัง มีแผนผังให้ดูฝั่งนี้ครับ
จ้ะ
แผนผังที่ทำไว้แต่แรกนั่นนะครับ
แม่นค่ะ
อ่า แบ่งโซน พื้นที่อาศัย มีฟาร์มไก่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็สวน อ่า พืชกินผลใช่ใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
แล้วก็มีไผ่
จ้ะไผ่กินซุ่ม
อ๋อ
แล้วก็มีกับแปลงกระเจียวจ้ะ
ตอนนี้ปลูกแล้วรอฝน
แม่นค่ะปลูกแล้ว
อ๋อ
รอฝนอยู่
ครับ แล้วก็มีบอ
เลี้ยงปลา
ครับ
บ่อบัวหลวงบัวโป่งเฮาขายหมากจ้ะ
ครับ
ขายหมากขายดอกแล้วก็หมู
นี่หมูอีก
หมูอีกข้างในจ้ะ
โอเค ไป
แล้วก็หน้าเขาจ้ะ
ครับ แต่ก็มีแปลงอ้อยพร้อม
เพราะว่าของเฮา มีแปลงอ้อย อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์
ครับ
อ้อยคั้นน้ำจ้ะ
อ่า เดี๋ยวแม่บุญ แม่บุญจะพาไปเบิ้งกบครับ ไป ไปเบิ้งกบกันครับ นานๆทีได้มาเยี่ยมฟาร์มของแม่บุญล่าแร่ วันนี้คุณแม่ก็เลยพาไปชม สัตว์เลี้ยง น้องกบนั่นเองครับ ที่อยู่ในโครงการกบสร้างโลก วันนี้แม่บุญพาไปชม ตั้งแต่เพาะพันธุ์ใหม่ๆ ไปจนถึงตัวโตพร้อมขายเลยครับ
กบนอกคอกนี่ก็บ่มีความผิดเด้อเดียว
บ่เอา
ตายก็หลาย
ตั้งเอาออกมาไว้ซุ่มมันกระโดด
กบนอกคอก
มันกระโดดมันข้อเอียงเลยอันเอาออกมา
ซึ่งตาย ข้อเอียงก็หลาย
เออ มันกระโดด
อ๋อ อันนี้เป็น
อันกบน้อยก็
นะ
เป็นกบ
มาใส่มื้อนั้นคือบ่มี
อันนี้กบน้อย
อันนั้นกบน้อย
เนาะ
ฝั่งนั้นจะเป็นกบน้อยครับ
หัวแต่สิได้ กบน้อยอาทิตย์หนึงนั่นเจ็ดวันนั่น
หาลง
มื้อมื้อมื้อนั้นคือ
ซุ่ม
นี่
บ่มีมื้อข่อยมาเบิ่ง
บ่มีกับเพาะไหมจ้ะ
เด้
เป็นอาทิตย์หนึ่งเลย
อันอ่าง
เจ็ดวัน
นั่นอาทิตย์หนึ่ง
งั้นซุมบ่อปูนพุ่นเด้
เอ้ยกำลังแข็ง
คือโละทิ่มว่าแต่บ่อปูน
กำลังแข็ง
เฮาเลี้ยงเฮาคือบ่ได้
มันมันบ่สบาย
มันเอียง บ่มันกระโดด กระโดดกินเหยื่อ
ครับ
อืม
กระโดดกินเหยื่อวันนี้พ้นพิษทาข้อเอียงเลย
อืม
นี่ล่ะ
<laughs>
คือเขาเฮ็ดให้เฮาเบิ่ง
โอ้มันอยู่ข้างนอกหลาย
เออ
ว่าอั่น
ตัวนะ
เนี่ย
รุดข้างนอกก็หลาย
ว่ากบเขาเลี้ยงเสี่ยงกันบ่เจมือ
บ่แม่นตั้งเอาตักออกมา
อ๋อ
ไปก็เต้นคาบมาก็คาบหมดนั่นแหล้วมันหิว
แม่นเต้นนี่หลี
ตายแล้ว
เหงียเนาะ
อันนี้กบ
บ่ได้ล่ะ
อืม
เขาคัดออก
ไปจับเบิ่งติล่ะ
คัดออกจาก จาก
คือบ่อหน่อย
ตัวใหญ่ขันเฮาว่าคัดออกจากนั่นอันนี้เพิ่งจะกัดหาง
เดี๋ยวมันจะกัดกันติ
อันนี้กบคอกนี่พันโตจ้ะ
โอ
หวกเพิ่งจะกัดหางจ้ะนี่
้ เพิ่งจะกัดหาง
เพิ่งจะ
กำลังเป็นเขียดน้อย
แยกออกจ้ะเป็นตัวน้อย ขันขายกะซ้ำนี่กับตัวละบาท
เอาจุ่มน้ำไปตื้นๆ
อันนั้นตัวสามบาทได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ ใหญ่ขึ้นติ อาทิตย์หนึ่งฝั่งนั้น
ฟังนั่น
ฝั่งนี้สั่งกิโล
ฟังนี่สั่งกิโลโลละร้อยยี่สิบบาทก็คือ หกตัวโลเจ็ดตัวโลได้จ้ะเฮาคัดเอานี่
อ๋อ คัดเอาตัวใหญ่ๆนะครับ
คัดเอาตัวใหญ่แล้วแต่ผู้มักมักใส่ใดคือเฮาคัดให้เลย
ครับ
จ้ะ อันนี้กบเดือนหนึ่งกับ ยี่สิบมื้อจ้ะบ่ทันพอสองเดือนนี่นี่
อืม ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
จ้ะ นี่เฮาก็สิคัดใส่ออกมา นี่ ซุ้มใดตัวใหญ่เฮาก็คัดมาไว้พี่
ฝั่งนี้ตัวใหญ่แล้วสิบ่หลายเดือนแล้วบ่ครับนี่
อันนี้ บ่ค่ะ พอกัน
พอกัน แต่ว่าตัวใหญ่มากเลยนี่ครับ
ห้าสิบวันกบอยู่นี่ห้าสิบมื้อ
อืม
พันแม่พันน่ะ อ่ะมันสิใหญ่
ตัวใหญ่จะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
จ้าอันใดใหญ่เขาก็คัดออกไว้ก่อน
ฝั่งนี้ แล้วได้ยินว่าบ่อข้างหลัง
อันนี้เป็นกุ้งจ้ะอันนี้เป็นบ่อกุ้ง
กุ้งอันใดครับ
กุ้งกุ้งใหญ่กุ้งแม่น้ำเฮา
กุ้งแม่น้ำ
จ้ะ
กุ้งกาฬสินธุ์จั่งซี้นี่บ่ครับ
กุ้งแม่น้ำกุ้งกำกามใหญ่เฮานี่
อ๋อ
เฮาสิปล่อยไว้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ สิบเอ็ดตัวโล
โอ
อยู่นี่
้
สิบเอ็ดตัวโล ฮะ ข้างบนนี่สิเป็นกบ
ครับปลาตะเพียนอยู่ข้างใต้
อันนี้เป็นปลาตะเพียนกับปลานิ่นรักษานี่
ครับ เอาไว้แต่เฮ็ดปลาส้ม
เฮ็ดผสม
อืม
แปรรูปเอง
ครับ
เฮ็ดเองจำหน่ายเอง พริกเป็นหยังเขาปลูกไว้กินในครัวเรือนเฮาเนาะมันจังบ่ได้ซื้อเขา
ครับ
ว่าเฮาบ่ปลูกเฮาก็เฮ็ดหาของผู้นี้ไป
ปลูกพริกปลูกมะเขือ
เฮาเก็บเอาเก็บเอา
เขาก็สิบ่ได้ซื้อเขากิน
พอดีตัวเฮา
ปลูกกินเอง
อืม
ตำเจ้าที่เฮ็ดกิน
อืมปลูกกินเองแล้วก็เฮาบ่มีสารเคมีเนาะค่ะ
ครับ
แปลงของเฮา เป็นเกษตรอินทรีย์
ใส่ฝุ่น
ใส่ฝุ่น เลี้ยงหมูเอา
ขี้หมู ฝุ่นขี้หมู
ขี้หมู นั่นก็เป็นปลากิมซุ่ง ปลาไผ่
ไผ่กิมจุง
ไม่ลืมแรงเนาะค่ะ อันนี้มันก็แห้ง
มีบรรยากาศร่มรื่นครับ มีเปลนอนสบายๆ พักผ่อน ตัวนี้แม่บุญ ปลูก
บัว
บัว
โป่งหรือบัวหลวง
บัวโป่งบัวหลวงครับ
จ้ะ พวกนี้เขาก็ขาย
อ่า
ขายทั้งดอกทั้งหมาก
ครับ
พวกนี้หมากแก่เขาก็ขายหมากอ่อนก็ขายหมากดอกก็ขาย
แล้วก็มีบักพร้าวน้ำหอม
ขายดอกและหมาก
ปลูกตาม
ข้าวน้ำหอมปลูกรอบคู่สะ
คูห้วย แม่บุญกำลังจะพาไปเบิ่งหยังครับบัดนี้
พาไปเบิ่งแปลงกระเจียว กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ปลูกแล้วมันแห้งมันแล้งปีนี้ก็เลยบ่ทันได้เก็บนี่แม่นนี่แปลงกระเจียวข้างบนกระเจียวขึ้นไปพุ่นกระเจียว
ประมาณสองงานเนาะครับ
นี่ขึ้นไปพุ่นกะสิเป็นไร่เลยจ้ะ
อ๋อ เป็นไร่เลย
พุ่นขึ้นแม่นเบิดพุ่นทางพุ่นกับแม่น
ครับ
จากนี้ไปนี่แปลงกระเจียวกำลังเกิดเสียหญ้าทั้งแล้วอยู่
อืม ครับผม
ฝ่ายทางนี้ก็เป็นไม้ป่า
ครับ
เป็นไม้ย่างไม้อะล่างไม้สักไม้ขามเทศไม้หยังไม้ม่วงปลูกผสมผสานกันไว้เนี่ย
<chuckles>
ได้กินเบิดสูแนว
ได้กินทุกอย่าง
จ้ะ
ใช้ได้เบิดทุกอย่าง
ทางนี้ แมนเห็ดเกิดแล้วเด้อค่ะนี่
ครับ
ต้นซ้ำนี่ก็มีเห็ดแล้ว
อือ เห็ดอัน
นี่เห็ดเห็ดป่าเฮาละ
เห็ดป่า
เห็ดป่าเป็นเห็ดอันเห็ดแดงเห็ดก้อนละบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าเอาเหยื่อมาใส่ครับ
คือตามธรรมชาติเอาเชื้อใส่อยู่ย่ำย่ำขึ้นภูขึ้นหยังได้เห็ดมาเฮาก็เอาเชื้อมากลนใส่มันก็ขึ้นแล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นกระเจียว
เอาเชื้อมาใส่ อืม ครับ ครับ
อันนี้กระเจียวโคกกระเจียวกระเจียวขาวกระเจียวขาวบ้านเฮานี่ล่ะนี่กำลังขึ้นแต่ว่าได้ขายแล้วกำลังขึ้นต้นแล้วนี่ข้างนี้เป็นเป็นอ้อย
ปลูกอ้อยรอบข้างเนาะสังเกตเบิ่งผมเห็นแม่บุญปลูกอ้อยไว้
รอบข้าง เออปลูกอ้อยข้างคุณแมนอ้อยขึ้นมาเบิด
อ้อมข้างข้าง
นั่นนี่อ้อยสุพรรณหาศูนย์ไว้ถ้าคั้นน้ำ
ครับ
รีดน้ำขายเครื่องเขา
เห็นเขียวเขียวนั่นอิหยังครับน่ะ
นี่กระเจียวเขากำลังขึ้นเนาะค่ะ
อืม
ถือฝนเอาหน่อยนี่นี่คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกำลังขึ้นพอกินพอดีนี่
ครับ หัวน้อยน้อย
ซ้ำนี่เขาก็ขายสิบสองดอกสิบบาท
สิบสองดอกสิบบาท
จ้านี่ซ้ำนี่ล่ะนี่กำลังขึ้นพอเก็บละนี่นี่แมนเบิดละดอกมัน
ครับ
ดอกมันจะขึ้นก่อน
ปลูกเป็นแถวเลย
แมนเนี่ยกำลังขึ้นแมนดอกมันเบิดเลยนี่ก็เสียนี่ก็พอเก็บแล้วนี่นี่ก็นี่หวานกินดิบได้เนี่ยบ่มีสารเคมีได้ใบรับรองมาตรฐานแล้วเดี๋ยวพี่ได้แล้ว
โอ้ ครับ ไปตรวจสารเคมีบ่เจอ
ตรวจ บ่มีได้ใบแล้วได้ใบคิ้วแล้วเป็นเงินแล้วนี่
สามารถเก็บได้
เก็บได้แล้วแม่นบ่เขาปลูกแค่เดียวเขาสิเก็บได้ฮอดห้าปีกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ลงทุนแค่เดียวยาก็บ่ได้ฉีดแค่เขารักษาหญ้ารักษาหยังซื่อ
อืม ครับ ดูแล
ดูแลง่ายจังซี่แหล้วมันก็สิขึ้น
ได้ใส่ปุ๋ยบ่ครับ
ใส่แต่ฝุ่นค่ะ
ใส่ฝุ่นขี้หมูนี่บ่ครับ
ขี้หมูขี้งัวเฮานี่ล่ะ
ครับอ๋อ
นี่มันสิขึ้นของมันเอง
เป็นออร์แกนิก
จ้ะ ทางนี้ขึ้นไปหอดพูนแมน กระเจียว
อันที่ขาวๆนี่ก็แม่นบ่ครับ
ข้างบนก็มีอีก แมนอันนี้ก็กระเจียวว่าทั้งขึ้น
อืม ครับผม
ถ้าน้องมันต้นนี่อย่างเลย
ฝั่งนี้เป็นป่าถั่ว
เป็นทั่วทั่วฝักยาวเฮานี่ล่ะ
ครับผม
บ่มีสารเคมีคือกัน แต่ว่ามันแห้งมันแรงดอกมันสิร่วงสิโลนเบิด <laughs> บ่ได้ผลเลยปีนี้
<laughs> เห็นสูบน้ำมาใส่นำ
สูบน้ำใส่ รอเลี้ยงถาฝน
ยามฝนตกแต่มื้อ
ทางฝนตกนี่แล้ว
วานมื้อก่อนฝนตกมา
คันมันแรงมันก็เป็นจั่งซี้แล้วนี่มันก็สิบ่งามจั่งซี้แล้ว
ครับ บ่ค่อยยาว ก็ถือว่า
บ่ยาว
กินได้ <laughs> กินในครัวเรือน
กินได้ เก็บกินได้เลย แม่น พ่อบ่ได้ซื้อเขา
ครับผม เห็นบอกว่าแม่บุญกำลังขุดสระเพิ่มบ่ครับ
แม่นเฮ็ดของโครงการของ โซนนิ่ง ขุด
คลองโซนนิ่งครับ
โซนนิ่ง
คลองโซนนิ่งคือหยัง คลองโซนนิ่งก็คือ เป็นคลองที่ใหญ่กว่าคลองไส้ไก่ ครับ ที่สามารถระบายน้ำไป ทั่วบริเวณที่เราขุดเนาะ
แม่นแล้วเราก็สิเฮ็ดเป็นคอ
ครับปริมาณน้ำหลายขึ้น
เราก็สิเฮ็ดเป็นคอไว้
ครับ
เฮ็ดห้าสิบเมตรเราก็สิเฮ็ดคอหนึ่งห้าสิบเมตรก็สิเฮ็ดคอหนึ่งเวลาเรา เราสูบน้ำเนี่ย มันสิบ่ได้บกไปเบิด นี่มันกระจับ
หมากกระจับ
กระจับทั้ง ทางใต้ กระจับอยู่ในป่าบัว
ครับอ๋อ
เขาสิได้หลายอย่าง
บัวดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่ง คลองโซนนิ่งของแม่บุญ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขุด แต่ก่อนไปเบิ่งถึงคลองโซนนิ่ง พาไปเบิ่งหมูก่อนครับ หมูของแม่บุญ
หมูเฮาก็บ่ได้ซื้อ ลูกพันธุ์เฮาเลี้ยงแม่พันธุ์เอง
เลี้ยงแม่พันธุ์เองออกลูกแล้วเราก็ดูแลต่อเนาะ
ดูแลตอน
ครับ
อีกสองสามมื้อก็ออกแล้วแม่นะ
อ๋อ
นี่ลูกมัน อันนี้ลูก อันนี้แม่พันธุ์กำลังสิคลอดแล้ว
ครับ อันนี้เป็น ซุมนี้เป็นลูกของตัวนี้บ่ครับ
แม่น
อืม
อีกเดือนหนึงก็จำหน่ายได้แล้ว
พ่อจำหน่ายเลย
แม่ พอดีตัวนั่งก็สิออกตัวแม่เพิ่น ลงไปทางนี้ลงยางไปเลยนะพี่ เดี๋ยวกบมาลงแน่เอาป่ามาลงแน่สิเฮ็ดแบบธรรมชาติมันคลองอ้อมคลองอยู่นี่
ครับ แล้วก็
แม่ก็สั่นแล้ว
เป็นภูเขาอยู่ตรงกลาง
ปลูกเขาตรงกลาง ไปเลี้ยงปลาในน้ำเขาจังซี่นะ
เฮ็ด เฮ็ดสะพานข้ามเข้าไปบ่ครับ
แม่น เนี่ยเขาสิเฮ็ดเป็นคอเป็นปล่องเป็นปอกเวลาเขาสูบน้ำทางนี้
ครับ
มันก็สิมาทางนี้
ครับ
น้ำสิบ่ได้บก เฮ็ดทางนี้ก็สิ
อ๋อ
สลับกันได้ลงนี่ได้บ่
ได้อยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งข้างล่างกันครับ มื่นมื่นต้องเดินระวังนิดนึงครับ ฮึบ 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 โอ้ เริ่ม เริ่มมีน้ำออกนำ <laughs> น้ำเริ่มออก
เอ๊ะ
ตรงนี้วางแผนไว้จะเป็นแปลงข้าวบ่ครับ
แปลงเขา
อ๋อ
สิดำหน้าดำหน้าเรา จะสิเลี้ยงปลาในหน้าเขา
อึ๊บ เหมาะดีแล้วเนาะ
อืม
บรรยากาศดี
ทางเขา
พื้นที่กว้างขวาง
ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผล
ครับ
แล้วก็ไม้ป่า ปลูกไม้สามระดับไหม
ครับ
ไม่สูงไม่ต่ำ ไม่สูงไม่กลางไม่ต่ำ
อันนี้วางแนวท่อผันน้ำ
พอให้น้ำ น้ำออกน้ำเข้า
ครับ เริ่มจากตรงนี้ไปเนาะ ครับ บริเวณคลอง
สิเฮ็ดไป นี่ละสี่ร้อย
แล้วก็จะอ้อม อ้อมไปทางต้นไผ่นำแม่นบ่ครับ
ออกมา แม่นอ้อมขึ้นพุด นี่จะเลี้ยงปลาธรรมชาติปลาดุกปลาคอปลาเข็ง
ครับ
ข้างข้างในหน้าเขาห้องก็สิเลี้ยงปลานิ่นปลาตะเพียน
ครับ
อันนี้ก็สิเอาสลิดลงน้ำ
อ๋อ
เฮ็ดเป็นคอเป็นคออ้อม
ตรงนี้เดิมทีมันก็เป็นไร่นาอยู่แล้วเนาะแต่เราเพิ่ม
แม่ เพิ่มคือมาเฮ็ดห้อง
เฮ็ดคลองเพิ่ม เราก็ได้ ได้ข้าวแล้วก็
ได้กิน
ได้ปลา
ได้ปลาได้ได้ข้าวได้ปลา ได้ผลไม้
ตอนนี้ปูก็ยังมีอยู่เนาะครับอยู่ในนี้
ปูหลาย
อืม
เลี้ยงปูพร้อม
เพราะว่าพื้นที่ของเราจะบ่ใช้พวกยาฆ่า ยาฆ่าหญ้าอิหยังสิบ่ได้ใช้เนาะ
บ่ ปุ๋ยก็บ่ใส่ปุ๋ยเราก็หมักเองใส่เอง
ครับ ปุ๋ยหมัก
สมมติว่าเราเอาปลาขึ้นมาจากสาเรา มาทำความสะอาดแม่นบ่
ครับ
เราก็เฮ็ดถังหมักพร้อม
ครับ
ครัวแล้วเราก็ใส่หมัก
อ๋อ
หมักไว้ถ้าใส่ในครัวเรือนเราเอง ดินเรามันก็สิงามสิร่วนซุย
ไว้ถ้า มันค่อยบ่ อั่น สารเคมี
เฮ็ดนี่เฮ็ดกันชนบ่ให้สารเคมีไหลเข้ามานี่
ครับ
อ้อมหน้าไว้
งานแล้วไงเหรอวะ
ครับสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอบคุณแม่บุญครับ แม่บุญล่าแร่
ค่ะ
ฟาร์มสุจิราฟาร์มเนาะเป็นเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านห้วยแสง
แสงอรุณ
บ้านแสงอรุณครับบ้านแสงอรุณหมู่เจ็ด ตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ ถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาเบิ่งฟาร์มแม่บุญต้องติดต่อผ่านใดครับ
ทางโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหกสี่ ห้าหกศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเวลา มีหัวพันธุ์กระเจียวขายนำเด้อค่ะ
ครับ หัวพันธุ์
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
จ้ะ
ไผ่ก็ขาย
ขายค่ะ
บัวก็ขาย
ขาย
กบก็ขาย
ขาย
ปลาก็ขาย
ค่ะ ปลาส้มก็มีค่ะ
อ่า ครับเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนครับของบ้านเฮาครับสำหรับมื้อนี้ ไปแล้วขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย